ดีครับ วันนี้เป็นวันพุธที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ นักเล่นหุ้น นักเข้าซื้อหุ้นอย่างน้อยๆ ก็มีเป็นจำนวนมากที่ต้องติดตามรายใหญ่ หรือเงินทุนไหลเข้า เพื่อหาจุดซื้อขายตามรายใหญ่นะครับ อันนี้ก็เป็นปกติของส่วนมากแล้วนักเล่นหุ้นก็ ผมหมายถึงรายย่อยนะครับ นักเล่นหุ้นรายย่อยนี่ต้องตามรายใหญ่นะครับ เพราะรายใหญ่เขาจะชักนำไปทางไหนต้องพยายามตาม อย่างน้อยๆก็ไม่ขาดทุน ตามหลังผู้ใหญ่หมาไม่กัดว่างั้นเถอะไป ก็นี่แหละครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ได้นำเอาฟังก์ชันใน Homily Chart ในโปรแกรม Homily Chart มาแนะนำเป็นฟังก์ชันที่เรียกว่ามีความแม่นยำและใกล้เคียงที่สุดถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ชี้จุดทุนใหญ่ไหลเข้า แล้วเราก็หาจุดเข้าซื้อตามทุนใหญ่นะครับ Indicator ตัวนี้ก็คือ Indicator Deviation Expert นะครับ Deviation Expert อยู่ในด้านขวามือ อี เอ็กซ์ พี นะครับ Deviation Expert คือตัวนี้ครับ Deviation Expert นี่ครับ ตัวนี้ครับ Deviation Expert ครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้ากราฟ Homily Chart นะครับ ซึ่งมีริบบิ้นแดง ริบบิ้นแดงเขาเรียกริบบิ้นแดงก็คือ บี บี อี หรือ Bull and Bear Expert นะครับ ซึ่งก็เป็นจุดเข้าซื้อจุดขายนะครับ อีก indicator หนึ่งเหมือนกันครับ สำหรับ Indicator Deviation Expert เนี่ยนะครับ ผมได้ทำคลิปแนะนำการใช้งานอยู่ที่อยู่ที่ Blogspot นะครับ อยู่ที่ Blogspot การใช้ Deviation Expert ก็คือเงินทุนไหลเข้า เงินทุนไหลออกสำหรับคนเล่นระยะสั้นนะครับ ที่มาของ Deviation Expert ก็คือการเคลื่อนไหวของราคาหุ้นในตลาด ต้องได้รับการส่งเสริมเงินทุน เงินทุนไหลเข้ามาก หุ้นก็ขึ้นมาก เงินทุนไหลเข้าน้อย หรือขายไปหุ้นก็ลงนะครับ มีผลกระทบต่อการเปลี่ยนแปลงของราคาซื้อขายนะครับ Deviation เป็นฟังก์ชัน นะครับที่บอกสัญญาณซื้อขายใช้ร่วมกันกับ indicator อื่นๆประกอบกับการตัดสินใจที่จะเข้าซื้อขายนะครับ อันนี้ก็ เป็นฟังก์ชันที่ใช้งานง่ายเข้าใจง่ายนะครับ และก็มีความแม่นยำ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตัวอย่างอย่างที่เห็นนี่นะครับก็คือถ้าเส้นสีเขียวโดยอ่า โดยมีแท่งเทียนสีเขียวก็หมายถึงว่า หุ้นถูกเทขายไปเป็นจำนวนมากนะครับเงินทุนก็ไหลออกนั่นเองครับ แล้วก็แท่งแดงถ้ามีแท่งเทียนมากๆแล้วก็แท่งยิ่งใหญ่เงินทุนก็ยิ่งไหลเข้าเยอะแท่งแดงนี่ก็คือเงินทุนไหลเข้านะครับ แท่งยิ่งยาวยิ่งแรงนะครับยิ่งมี ความแข็งแกร่งนะครับแล้วก็มีผู้ห้อยอยู่นี่ก็คือ อ่าเป็นที่ยืนยันได้ว่าหุ้นมีความแข็งแกร่งนะครับ นี่ก็คือหน้าที่ของ อ่า โปรแกรม ฟังก์ชัน Deviation Expert นะครับ ดี อี นะครับ นี้เรามาใช้ร่วมกันกับ สัญญาณ Strong Signal นะครับมาใช้ร่วมกันนะอันนี้ Strong Signal นี้ วันต่อไปผมก็จะนำมาชี้แจงภายหลังนะครับ มาแนะนำภายหลังนะครับตอนนี้ดูไปคร่าวๆก่อนนะครับทีนี้เราไปดูของจริง ของจริง ที่เห็นนี่นะครับก็ ดูไปว่าอันนี้เป็นหุ้นที่ ขาดสภาพคล่องนะครับถ้าเป็นตัวโดจิมากๆเป็นหุ้นที่ขาดสภาพคล่องนะครับ ก็จะเห็นว่ามีเส้นสีเหลือง อยู่ตรงนี้ก็คือเส้นเส้นศูนย์ศูนย์นะเส้นศูนย์นะครับ คือถ้าอยู่ ถ้ากราฟอยู่เหนือเส้นแท่งเทียนอยู่เหนือเส้นก็หมายถึงว่า หุ้นมีความแข็งแกร่งนะครับถ้าอยู่ใต้เส้นก็หุ้นมีความอ่อนแอนะครับ อ่อนแอก็อาจจะเป็นลบอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ดูตัวอย่างอันนี้ก็เป็นที่เข้าใจง่ายๆไม่ได้ไม่ได้ยากเย็นนะครับและนำมาประกอบในการซื้อขาย ซึ่งเมื่อไม่กี่วันมานี้ก็มี เพื่อนในกลุ่มนะครับเพื่อนในกลุ่ม สามารถทำกำไรจากการ จากการวิเคราะห์หุ้นจาก ริบบิ้นเท่านั้นนะครับ หรือหุ้นตามริบบิ้น ขาดสิบล้านไปไม่กี่ตังค์เองนะขาดสิบล้านไปไม่กี่ตังค์ก็ดีใจด้วยนะครับเมื่อวานนี้นะครับแต่วันนี้ก็เป็นยังไงยังไม่ทราบนะครับ วันนี้ก็เขียวทั้งแผงนะครับก็คิดว่า ท่านคงจะ ได้ไปอีกหลายสิบล้านครับ อันนี้ก็เป็นเพื่อนๆในกลุ่มที่ใช้โปรแกรม Homily Chart นะครับ อย่างนี้ก็เช่นตัวอย่างที่เห็นนี้นะครับ จุดซื้อนะครับพอเราดูเงินทุนไหลเข้าเราก็เจอจุดซื้อเลยอันนี้หุ้น เอส เอฟ แอล อี เอ็กซ์ เราดูไปเรื่อยๆนะครับว่ามีตัวอย่างหุ้นให้ทำความเข้าใจนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดซื้อเมื่อเจอแท่งแดงวันแรกนะครับแท่งแดงวันแรก ก็จะตรงกับตรงนี้นะครับก็จะตรงกันกับ อ่าเนี่ยนะฮะก็จะตรงกันกับหุ้นที่ กำลัง ปรับตัวขึ้นนะครับนี่มันก็จะตรงกันนะครับ ฉะนั้นพอขึ้นไปแล้วก็ถือไปถึงแม้นถึงแม้นว่าหุ้นจะเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แต่ว่า ดี อี มีแท่งแดงเกิดขึ้นแล้วก็หมายถึงว่ามีเงินทุนไหลเข้ามาแล้วครับ แล้วก็เป็นเงินทุนที่แข็งแกร่งด้วยก็ประกอบกันนะครับนี่เข้าก็ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาแล้วก็มีสัญญาณ ริบบิ้นแดงเกิดขึ้นก็หมายถึงว่า ยิ่งมีเงินทุนเข้ามาก็เป็นสัญญาณเข้าจุดซื้อเหมือนกันครับอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งในการสัญญาณเข้าจุดซื้อนะครับ แล้วก็เลยเส้นศูนย์ขึ้นมาก็แสดงว่ามีความแข็งแกร่ง เมื่อมาถึงจุดซื้อขายก็เมื่อแท่งแดงหายไปนะครับหรือน้อยลง แล้วก็เกิดแท่งเขียวอันนี้ก็เป็นจุดขายแล้วครับง่ายๆนะครับเป็นจุดขาย แล้วก็ขายนะครับเราดูตัวต่อไปสิครับว่าเป็นอะไร ดูอย่างนี้ฮะ ก็ดูไม่ยากนะครับอันนี้ก็ คิดว่าทุกทุกท่านก็คงเคยผ่านมาแล้วแล้วก็เคยดูมาแล้วโดยเฉพาะสมาชิกเก่าก็เข้าใจนะครับสมาชิกของ Homily Chart ที่เข้ามาใหม่ที่ยังไม่เข้าใจก็ตามดูได้นะครับผมจะวางลิงก์ ผมจะแปะลิงก์ไว้ที่คอมเมนต์นะครับเข้ามาดูคำชี้แจงดูดูรายละเอียดที่บันทึกช่วยจำไว้นะครับอยู่ใน Blogspot นะครับนี่ครับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ เข้าไปดูได้ที่ Blogspot นี่นะครับ F เอฟ เอส วัน Super Show blogspot จุด คอม นะครับ อันนี้ก็ทำมาไว้ตั้งแต่หลายปีแล้วนะครับ นี่ครับเราจะเข้าไปดูได้ตั้งแต่ ปีไหนอะหนึ่งเก้านะฮะปีหนึ่งเก้า สองศูนย์หนึ่งเก้า นี่นะครับก็จะมีคลิปต่างๆ ในการใช้งานของโปรแกรม Homily Chart แต่ในคลิปต่างๆที่เห็นนี้ก็เป็น โปรแกรมรุ่นเก่านะครับปัจจุบันนี้ ปัจจุบันนี้ก็มีโปรแกรมใหม่มาแล้วนะครับโปรแกรมรุ่นใหม่มาแล้วนะครับ เรียกว่าอะไรอ่ะ จำไม่ได้แล้วสินะครับ เดี๋ยวเข้าไปดูใหม่ที่ว่ามันเป็นโปรแกรมอะไรนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ท่านที่สนใจไว้ดูนะครับอยู่ที่คอมเมนต์นะครับ ดูตัวต่อไปสิครับว่ามีอะไรบ้าง มีไปซะอย่างนั้นแหละ ตัวต่อไป พี ที อันนี้ก็ดูเข้าใจไหมครับอันนี้เป็นแนวโน้มขาลงนะครับแต่เงินทุนยังเข้านะครับเนี่ยแนวโน้มขาลงของริบบิ้นแดงเนี่ย แนวโน้มขาลงนะครับแต่เงินทุนยังไหลเข้าอันนี้ อย่างอันนี้ ก็ต้องพิจารณาด้วยตัวท่านเองนะครับ อันนี้ก็เป็นเงินทุนไหลเข้าอยู่นะครับเงินทุนไหลเข้านะครับ ก็ลักษณะ ระหว่างริบบิ้น กับ ดี อี เนี่ยก็เป็นลักษณะของ divergence divergence ซึ่งแนวโน้ม แนวโน้มชี้ขึ้นนะครับ หุ้นลงก็จริงแต่เป็นแนวโน้มชี้ขึ้น ในลักษณะนี้ถ้าเราตัดสินใจเข้าซื้อ เราก็จะได้ทุนที่ต่ำนะครับเนี่ยนะฮะจุดเข้าซื้อก็อยู่ตรงนี้แหละครับ อยู่ตรงนี้เขียนผิดแล้ว จุดเข้าซื้อก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ครับจุดเข้าซื้อซึ่ง ซึ่งก็เป็นจุดที่ริบบิ้นแดงตัดเส้นศูนย์ขึ้นมานะครับ ดูตัวต่อไปดูสิ ตัวต่อไปเนี่ยอันนี้ก็เป็นลักษณะของ divergence เหมือนกันครับ ด้าน ด้านทางริบบิ้นเขียวนะครับก็เป็นหุ้นขาลงนะครับ ด้านแดงนี่ก็เป็นถ้าด้าน ดี อี นี่ก็เป็นหุ้นขาขึ้นเรียกว่า divergence แนวโน้มขาขึ้นนะครับก็ จุดซื้อขายก็อาจจะอยู่ตั้งแต่ตรงนี้นะครับจุดเข้าซื้อหรือตรงนี้อันนี้ก็อยู่ที่การตัดสินใจนะครับ แต่ที่เห็นชัดๆก็คือ ที่น่าจะเข้าซื้อก็คือจุดที่แท่งแดงวันแรกนะครับ แท่งแดงวันแรกนะครับอันนี้ก็พอจะเข้าใจนะครับ เรามาดูวิธีสแกนหาหุ้นแท่งแดงวันแรกนะครับ แท่งแดงวันแรกก็เข้าไปดูในวิธีสแกนก็เข้าไปที่ เครื่องหมายสแกนหุ้นนะครับปุ๊บเข้าไป สแกนหาหุ้น deviation แท่งแดงวันแรกนะครับแท่งแดงวันแรก deviation มันก็อยู่ที่ Expert นะครับ ก็เข้าไปดูนะเลยก็ วิธี สแกนหาหุ้นนะครับ Expert ตัวนี้นะครับ Expert นะครับ เข้ามาตรงนี้แล้วเราก็เลื่อนลงมาดูว่า short to long นะครับ จากสั้นไปหายาวหรือ หรือ คอลัมน์ green to red นะครับอันนี้เราใส่ที่คอลัมน์ green to red นะครับก็จะขึ้น นี้นะครับ พอเข้า green to red เสร็จแล้วเราก็มา ฟิลเตอร์ดูนะครับว่าจะมีหุ้นตัวไหนที่ เกิดแท่งแดงวันแรกนะครับปุ๊บ มีไหม อ่ะ ดูสิ เค เค นะครับ เค เค ใช่เลยครับนี่นะเกิดแท่งแดงแท่งแดงวันแรกนะครับซึ่งเป็นจุดเข้าซื้อนะครับ นี่แท่งแดงวันแรกแล้วเป็นจุดเข้าซื้อดูตัวต่อไปสักครับที่ที่สแกนมาเมื่อกี้นะครับ นะ นะครับอันนี้ อันนี้เกิดแท่งแดงมาตลอดนะครับอันนี้ครับก็โอเคเลยครับซึ่ง เกิดอ่าอ่าริบบิ้นแดงยังอ้ากว้างนะครับริบบิ้นแดงยังอ้ากว้างแล้วก็ยังเป็นแท่งแดงอยู่นะครับ ดูตัวต่อไปครับ นี่ครับก็เกิดแท่งแดงวันแรกนะครับ เป็นจุดเข้าซื้อนะครับแล้วก็เป็น doji แต่เป็น doji สีเขียวนะครับ หุ้นกำลังเป็นแนวโน้มขาลงถ้าเป็นลักษณะนี้เราก็ต้อง ระมัดระวังแล้วก็ ตัดสินใจด้วยตัวเองนะครับว่าจะเข้าเป็นหนึ่งไม้สองไม้มากน้อยเท่าไหร่ ตามลำดับทุนนะครับ ดูตัวต่อไปครับ ในที่คลิปนี้เจอนะครับตัวนี้ตัวนี้ก็เป็นโดจิเฉยๆแต่ยังไม่เป็นแท่งแดงนะครับ อันนี้ก็เป็นโดจิเฉยๆอันนี้ก็เป็นแท่งแดงวันแรกนะครับ เค บี เอส นี่ก็เป็นจุดเข้าซื้อนะครับแล้วก็เป็นแนวโน้มขาขึ้นด้วย ครับ อันนี้วิธีสแกนหุ้นผมก็จะผมได้ทำไว้อยู่ในคลิป เมื่อกี้นะครับแล้วผมจะวาง วาง วางคลิปไว้ให้ที่ นี้นะครับ วันนี้ผมก็ขอยุติแค่นี้ก่อนนะครับก็ คราวต่อไปก็คงจะเป็น อะไรอะ ที อี นะครับ ซึ่งใช้ร่วมกันกับ ดี อี นะครับเพราะ ที อี ก็ จะเร็วกว่าจะเร็วกว่า สำหรับการเล่นสั้นมันก็จะเร็วกว่า ดี อี นะครับ ที อี ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ที อี ที อี Trend Expert คือตัวนี้นะครับ ถ้าลองดูฮะ Trend Expert ปุ๊บนี่ฮะ ถ้าเป็นสีม่วงนี่ก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับเนี่ย Trend Expert นะครับเป็น เป็นอ่า ฟังก์ชันหรือ Indicator ที่ ให้ผล ให้ผลได้รวดเร็วนะครับ เร็วกว่า ดี อี นะครับแต่ว่าเป็นการเล่นระยะสั้นครับ อย่างนี้นะครับถ้าเกิดว่าเป็นแท่งเป็นเริ่มเป็นเส้นสีม่วงแล้วก็ เข้าเป็นจุดซื้อขายเลยครับนะครับถ้าเริ่มเป็น สีเขียวแล้วก็เป็นจุดขายนะครับอันนี้คร่าวๆสำหรับคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามา ชมคลิปนี้ครับขอบคุณครับแล้วเจอกันใหม่ครับ